ตัวนี้ต้องตัวนี้ต้องสับ
ไปเป็นรุ่น
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มอีกแล้ว เบื้องหน้าเสียบไหม
เอาอีกแล้ว ผมเป็นลาบเรื่องวันนี้โอ้นกโชว์กันเลย
มิชลินสตาร์ว่างั้น
นกกระทานกกระทา
โอ้ ไม่ทาแล้วนี่นะ
อันนี้สิย่างนมพวงนม
อาจจะเอาหนูยังหนาล้วนว่า หนูเป็นเป็นหนูเป็นตัวดี
อ่ะพวงนมไม่ใส่
ท้ายรถไง ซื้อ อ่ะ ย่างนมกัน โอ้ยแต่โอ้คือกลับเร็วแต่ว่า
แล้วหนูไปสายนั่นเร็วเลย
ลาวนมวัว
อืม
โอ้ปอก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 เลยว่ะ
เชฟนะ
เนาะ
ตำรวจประกล้าอยู่เลยวะ
เป็นยัง
มือนั่นไปตามเขา
ฮะ
มือนั่นไปตามเขา
เบรกไม่อยู่เด้อคันนั้นนะ
ฝ่าขาดเนาะ
ปลาขาดเลยป่ะ จิ้มจิ้ม
ระวังมือเข้าไปเลยวะ
เดี๋ยวรอ
เขากำลัง
ผัดเผ็ดนก
หลังก็หมอเขามานำ
หมอเขาก็
แก๊สนี่
เรียบร้อยได้ไหมเนาะ
เอาพี่ลองหั่นมึงดู
พ่อกินนมแม่หมดแล้ว ฮะ พ่อกินนมหมดแล้ว
เฮ้ยโสด ไม่มีเมีย
รูปร่าง
โอ้ ฮะ
ออกมาเนี่ยเลยโสดเลย
ร่างก็บ่หันไป
สีนุ่มหรือสีเหนียว
ถามเสียเบียร์เลย
จะมีแล้วหดเนี่ยพอดีเลย
เนี่ยมา
อืม
อาบน้ำยังไง ยังเลย อาบน้ำแล้วร้อน ถ้าว่าตายมันจะออกมา พี่ใหญ่บอกไงว่า เข้าไปจิบสักครั้งก่อน
สีมึงดู
มามาเบียร์
อืมเอาซิมซิมซิมดู เจ๊
ตายเบาเหลี่ยมเลย มาเป๊ก เป๊กโอ้
ไปไหน
สุดยอด ขมปิดขมปิด ขมปิด
อ่า
ระว่าผมอย่างผมดีไหมเนาะ
เรียบร้อยแล้ว โอ้น้ำคีบก็ไม่มีไป
ครับพี่
อาบน้ำอยู่
เฮ้ยวางก่อนวางก่อน
โอ้ยกระเด็นเข้ามาเล่นเล่นเล่น เอาหน่อยดิ ฟังหน่อยฟังหน่อย
กินน้ำเป็ก
เฮียไปไกลเลยแม่กูด่า
เฮ้ย จอกมานั่ง
โอ้แม่
จุ่มเลยเนี่ย
ไปกินเป๊ก
ว่าท่านครบสูตร
แม่บอกไงวะ
ยางกินก่อน
ทำรอคุกเหรอ
ไง
ผมปีดปีด
ได้ไม่เอาเรื่อง ไอ้
แค่นะ ซอยได้ลัง
เฮ้ยเก็บไว้ฝากไว้ไปข้างนอก
เบียร์เยี่ยม
เออไม่ใช่ป่ะ ไม่นี่รู้แต่เก็บไว้
หั่นที่ละหั่นเพิ่มที่ละ
มันไปรับเมียมัน
อะไรเนี่ย
ไป ไม่ใช่ ไอ้หลาน ทางบ้าน
เป็นไง
เออไปรับเมีย
พี่รับประกันว่าอะไรนะ พี่รับประกันว่าอะไรนะ
ข้างบ้าน
ถ้าเหนียวนี่ไม่ใช่เชฟจริงอะเชฟปลอม
ขอให้
พี่เป็นใครนะ
ขอไม่ต้องเสีย
ผมเลย
อ่ะ
ครับผม
ไม่เหนียวนะ
โยนมา
ไม่เหนียวเหรอ
เหนียวเหรอ
เหนียวอะไรเหนียว
ทีแรกเรากินเหนียวเว้ย
ไง
เอาลัง
เฮ้ยชิ้นสองไม่เหนียว
เออ กินถือขวมันหรือเปล่า อะลังซิมดูลัง เฮ้ย
สุดยอดครับ สุดยอดเลย ตรงแบบนี้เนาะถ้าสักสากก็ได้เนาะต้อง
เก็บทุกอานุอานุอานุภาพ
มันสุกบ่เนี่ย
ซุกซุกซุกครับซุกซุก เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวได้ปลามันมีผลอย่างมัน
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
โอ้ขนาดมันยางได้ตอนมันยางยังกินอยู่นะ
เราอีกตอน
กินไปกินมาน้ำจิ้มคือเผ็ดเลยวะ
ยอดเลยอาหารสิบตัว
เหนียวปะครับ อือ อือ
ยังก็แหละ
แจ่วขมขม
เจ้าคม
ขม
ผมลำ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ขึ้นเหนียวเขา
เหนียวเขา
โอ้ บ่ได้เช็คกันก่อนเด้
เออ
เห็นบ่เฮาจะจานบ่
จีดจานเลย
จานเลยเด้
โอ้พอบ่น่ะ ได้เบิดเลย
ได้หมดเลย
อืม
แม่นบ่
โอ้ย
มัน
บ่เผ็ดนี่เอาเสื้อสิ
โอ้ลืมลืมไปว่าเรื่องเรื่องแกงไก่ก็ไปจังหน่อย
เนาะ
กินในคำเดียวโตลงน้ำเลยเพชรอ่ะ
โอ้ยเบิ่งที่ล่ะพูดน่ะนกน่ะ
ใส่พริกแกงเลย
อันพริกตำกับพริกแกงผสม
เออผสมผสม
โลเล็ก
ไหน
โอ้ยว่ามีพริกไต่เนาะโอ้โห
ลืมลืมลืม
พี่จัดจาดว่ะ ฮะ
เนี่ยต้องเอาพริกเด็กพริกแกงบ้านพี่เบียร์เนี่ย
เอ
มาแล้วพริกไต่ที่จัดจาดว่ะ
บ้านพี่เบียร์นี่โคตรโคตรเผ็ดอ่ะพริกแกงอ่ะ
โอ้โห ดู
เอาพูดอ่ะเจ้าคิดว่ามันสิเผ็ดจังได๋หลายเนาะ
โอ้มันหลายครับเนาะ แม่นน้อยได้เนี่ย
เอ้ย
แล้วแต่พ่อมาเอาไม่เอาเลยได้ให้ซื้อไปผัดกับกะเพรา มันยังมักได้นกขาหนำฮะ
บ่อันนี้ ปกติเราขายตัวละร้อย
เจ
แม่นอันนี้เราเหลือตัวเดียวซื่อๆเจ็ด
ให้จังบาท
ตัวเดียวสิเนี่ย
เจ็ดสิบบาท ไปเลย
หลายเป็นไร
เอาว่า
ไปเลยสองฝาสองฝา
ไปเลย ลงฝาลงไปเลย โอเคลงไป
พริก
ครับ
โอเค
อยากกินข้าวมาเลยเหรอ
คนคนคน
จ่าโทรบอกตั้งนานไม่กินข้าว
คนมาเนี่ยโอ้โห
ก็บอกแล้วบอกอย่าเพิ่ง นะครับพี่แข็งใส่เงี้ย พี่เบียร์ใครมาเขาได้ไงฮะ สายหนึ่ง ขากันไม่ได้
หนักเครื่องหนักหนัก
ไม่เบาหรือยัง
เออ
ฮะไม่เบาหรือยัง
รสดี
เป็นดีพ่อม
อ๋
ตามรถตามรถผู้ชายนะไม่ใช่ ใส่หลายแซ่บหลายผงนัวใส่ผงนัวใส่
อย่างย่างย่าง
คำว่าตุ๊ดกับนี่ของผู้ชายนะผงนัวใส่
หัวอก หัวอกสร้างมันบ่
อืม
เอาจริงมั้ยล่ะมันเห็นหน้าขาดเมื่อไหร่คือผงนัว บอกเข้าไปที่ขาดเมื่อไหร่คือผงนัว
ไม่ต้องไป
ใส่หลายแซ่บหลายไม่ไหวแล้ว
ลงมา
เอา นี่ละใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่เลยมาแซ่บ
บ่ใส่บ่ได้เป็นไปบ่ได้
เฮ้ยสองสอนเลย
สองสอน
Wow.
โอเค
เลย ชดเชยน้ำตาล
อืม
หัวอกสร้างมัน
กัดเผ็ดบ่เนี่ย บ่เผ็ดนะพริกอ่ะ
อู้ลืมเสือนั่นมา
ฮะ
อันบ้านคือหมูลงหัดมา
เออ
ฮะ มาตอบมาตอบ
กำลังสิกดโทรศัพท์ยังมึงมาฮอดหรอ
เออ
ตอนนี้เขาไม่มี สอนแตก
เป็นไง
กินบ่ได้
ยังว่าชิมอยู่เป็นไหน อืม ก็บอกบอกไม่ได้ เอาข้าวไว้ตู้
ข้าวมา
เขาจัดการให้พอดี จัดไป
อ่าตากเลยบาทนี่
อาหาร อาหารสิงโต
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มา
อาหารสิงโต
แต่ว่าส่วนหลายอันอยู่ได้สามสี่อันเอามาอย่างไร ว่างได้แล้วบัดนี้
อย่างนี้ละ
นี่ครับ
น้ำแข็ง
เอา
เนี่ยระวัง
เอาเลย
ระวังได้จ้า
ยื้อยื้อใส่เอา
ใส่เกลียวแล้วตอนนี้
อ่ะซิมมึงดูซิมมึงดูเซฟซิมกันดู
นี่เราเสพใส่หอมแก้วพอ
ใส่แจ่วพร้อมบ่
แก้วเจียวดีพอ
แหม่
Three, two, one.
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันเข้าคอเลยพื้นแล้วอ่ะ
ลงแล้ว
โอ้ เป็นมะนาว
สายผม
เบียร์
เป็นไง เปรี้ยวปากน้ำลายสอเลย
ให้แม่กระมูน้ำเลือดต่อ
เอาหลังเอา
เรืออิ่มข้าว
เอาคลิปหน่อย
ไม่ล้างไม่ซ่อน
ปล่อยมันเหยียบไปน้ำมันกินเยอะ
โอ้ใส่ขมพร้อมปัดนก
เดี๋ยวโทษมานี่มันมีตังเติมปล่อยมันเดี๋ยวหมดมันก็เบาเครื่องเองอะ
หน่อยหน่อยหน่อยขอคำหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวมึงเด็กของนกเข้าไป ไปส่งนมเข้าไปเลย
เจ้าอ่ะ
ขันมันบ่แซ่บง่ายมันลงเนี่ย
แซ่บกว่าเหรอ
เผ็ดคือเก่า
เอาไปคืนนะ
แถมถือกันนั่นน้ำเหนียว
ก็ตื่นเป็นพี่ไพ่
กินอย่างเป็น
เอาหอนหมูว่านะ
กินครัวมึงกินอะไร
มาม่า
ซื้อมาม่า
มันไม่กินเผ็ดแล้วเนาะ
นี่ไม่กินเผ็ดแล้วเนี่ย
ใคร
ผมว่าผมก็กินเผ็ดอยู่นะนี่มันเผ็ดเกินเนี่ย พริกแกงครึ่งถุงอะใส่หมดอะ
แล้วบอกตัวเองเด็ดไม่กินเผ็ดแล้วบอกเด็ด
อยากว่าบอกเท่เท่ ดับดับ
อยากมาบอกคนอื่นเลยอะ
กินในพวกเราเขาก็ใส่สไตล์นี้ เผ็ดจักหน่อยดิ
เป็นไง
แซ่บเลย
แบบอีหลี
มีเข่าบ่
ระดับเชฟ
เอา
อ๋อนกอ่ะ
ความตกน้ำครับ
เหมาะขนาดขนาด เป็นเอ็นไปไหนวะ
ไปเบิ้งลูกไอ้
อืม
จะ
เอฟ ซี
เออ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 
<laughs>